ให้พิธิวัฒน์ แล้วออกมาที่บดินทร์ ไปทางซ้ายธีรทร เอาครับเปิดแม่นๆหยอดเข้ามาลูกนี้ได้มงโอ้โหเอาละครับธิติพันธ์1-0สารัชครับขอไปเป็นสารัชอยู่เย็นครับทำประตูให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำนะครับโอ้โห บทจะได้ก็มากันง่ายๆแบบนี้ครับ
โอ้โห ได้เห็นรอยยิ้มของนักเตะทีมชาติไทยแล้วนะครับเหมือนว่าคลายล็อกของพวกเขานะครับหลังจากทำประตูขึ้นนำได้จากลูกโหม่งของสารัชอยู่เย็นครับ1-0ครับนาทีที่41ครับโอ้โหก่อนอันนี้กดดันอยู่นานครับแต่ว่าเจาะไม่ได้ครับสุดท้ายมาเป็นสารัชอยู่เย็นครับ โอ้โหได้ตรงเลยครับ วิรุณวิเชียรวัฒนชัยครับดูอีกครั้งครับธีราทรเปิดมาลูกนี้ได้เทคตัวขึ้นโหม่งนะครับของสารัชอยู่เย็นครับบอลไปเช็ดเสาแล้วครับแล้วก็ เนี่ยครับเข้าประตูไปแล้วครับบอลเด้งออกมาครับ1-0ครับนาทีที่41นะครับแอสซิสต์ของธีราทรบุญมาทันครับ
โอ้โห
โอ้ เอาจนได้ครับไทยครับ
แล้ว